บนสะพานเตียงปันที่ทอดข้ามแม่น้ำ เงามืดของเตียงหุยยืนเด่นเป็นสง่าด้วยทวนยาวในมือ เสียงคำรามของเขาดังสะท้อนไปทั่วหุบเขา ข้าก็คือเตียงหุยแห่งเมืองตันกู่ ผู้ใดกล้าข้ามสะพานนี้มา ทหารโจโฉที่กำลังไล่ตามกองทัพเล่าปี่ต่างหยุดชะงักด้วยความสับสนและเกรงขาม เสียงร้องนั้นแผดเผาดุจเสียงสวรรค์ ราวกับมีกองทหารซุ่มอยู่หลังหมอกหนา เตียงหุยรู้ดีว่าตนอยู่คนเดียว แต่เขายังคงยืนหยุดอย่างองอาจ ดวงตาเพ่งไปที่กองทัพศัตรูที่ขยับเขยื้อน เขาจำได้ว่าในตอนเช้าเล่าปี่บอกกับเขาว่าต้องซื้อเวลาให้พรรคพวกหนีให้ปลอดภัย ทันใดนั้นเขานึกถึงคลิปเสียงในโดยินที่เคยเห็น เสียงคำรามของนักแสดงจีนที่ดังจนกระจกแตก เขาหายใจลึกๆ แล้วส่งเสียงร้องอีกครั้งด้วยพลังทั้งหมด พวกเจ้ากล้าสู้กับข้าหรือ โจโฉที่อยู่ห่างออกไปสั่งการให้ทหารหยุด ด้วยความสงสัยในอุบายศึก เขาคิดว่าแน่นอนต้องมีกองซุ่มรออยู่ บังเอิญหมอกลงหนักและแดดอ่อนแสงยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้แก่สถานการณ์ ในที่สุดโจโฉตัดสินใจให้ทัพถอยร่น เพื่อรอจนกว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นก่อน จึงจะบุกใหม่ เตียงหุยยืนอยู่บนสะพานเพียงลำพัง จนทัพโจโฉหายไปในระยะไกล รอยยิ้มแห่งชัยชนะปรากฏบนใบหน้า เขาซื้อเวลาได้สำเร็จแล้ว และเรื่องราวของเขาก็จะถูกเล่าขานสืบไป เหมือนวีรกรรมในสามก๊กที่คนไทยชื่นชอบ